อะ คนไร้บ้านเหรอ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปทุกคนนะ ไม่รู้เป็นใครจากไหนแต่เขาไม่รู้เขาเจอผมหรือยัง นึกนึกนึกเก็ตแล้วเขาแหละ อยู่ที่กองสา แกบอกแกหนาวพี่ใช่เหรอวะอากาศไม่หนาวนะ แล้วแกหนาวยังไงพี่มีตังค์ให้แกไหมแกไม่มีตังค์ใช้คนตังค์แกโดนขโมยหมดเลย
จะเข้าจะเข้าชีมาด้วย จะเข้ามาด้วยที่ช่องจะบังหัวซะอย่าเยอะจะ
แกบอกว่า พวกกระเป๋าพวกอาหารปลาแกจะหาได้พวกกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์แกพกมาเดินป่าเงี้ย หายหมดเลยแกบอกอย่างนี้ทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่พีลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะและวันนี้ผมจะพาพี่ทุกคนไป ห้างหรือว่ากระต๊อบน้องตั้มทุกคนนะเป็นแคร่ก็ได้ทุกคนนะเป็นแคร่ที่น้องตั้มสร้างไว้ซึ่งผมก็เคยมาค่อนข้างจะหลายรอบละแล้วก็ผมก็เจอสิ่งที่อ่าแปลกๆหลายๆอย่างแต่ว่าคิดว่าเรา ผมสามารถแบบว่า เนี่ยเอามันอยู่ทุกคนแล้วก็สามารถไล่มันออกไปจุดนั้นได้เช่นไอ้พวกโจรป่าต่างๆคนเล่ร่อนหรือว่าคนที่แบบแปลงกายมาเราสามารถดูออกรู้ทันเดี๋ยวนี้เราคือเรามันเราจะจับทางถูกกับไอ้พวกสมิงที่แปลงกายมาเราดูออกว่ามันไม่ใช่คนปกติทุกคนแล้ววันนี้จะพาพี่ทุกคนเข้าไปดู แค่น้องตั้มว่าน้องตั้ม ทำการปลูกผักอะไรหรือยังทุกคนซึ่งครั้งก่อนที่ผมมา กับเล็ก ค่อนข้างจะโล่งมากทุกคนข้างๆคือโล่งนะทุกคนนะน้องตั้มทำเตียนทำโล่งเหมือนแบบพร้อมจะปลูกผักแล้วทุกคน และวันนี้จะเข้าไปอัปเดตให้พี่ทุกคนได้รู้ว่าน้องตั้มได้ทำอะไรไปบ้างแล้วทุกคนหรือว่ากระต๊อบหรือว่าแค่มันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนทุกคนไปให้พี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีทุกคนฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้เราด้วยทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปที่ แค่น้องตั้มดีกว่าเออทุกคนลืมบอกว่าตอนนี้น้ำขึ้นเยอะกว่าเดิมเยอะเลยทุกคนใช่ปะ จากที่ แห้งเหือดแล้วก็น้ำเหลือนิดเดียวนะตอนนี้คือกลับมาเป็นน้ำตกที่ค่อนข้างสวยแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากทุกคน แต่ก็บอกว่าตรงนี้จะเดินลำบากกว่าเดิมเยอะทุกคนนะจากที่เราสามารถเดินไต่หินใช่ไหมตอนนี้ต้องเดินลุยน้ำบางจุดแล้วก็บางจุดน้ำอาจจะเยอะอาจจะเปียกขาจะต้องไปให้ได้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวที่เราจะไปหาหาแค่น้องตั้มได้ทุกคนไปเดินทางดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนนะผมก็ขอถ่ายบรรยากาศตอนที่น้ำเยอะนะเพราะว่าบางช่วงที่ผมมา <coughs> หรือว่าก่อนหน้านั้นน่ะ มันไม่มีน้ำไหมพี่ น้ำน้อยมากแต่ตอนนี้น้ำเยอะแล้วก็ <laughs> ค่อนข้างเดินลำบากเลยทีเดียว ต้องหาช่องเดินแบบว่าให้เปียกน้อยที่สุดทุกคน พี่ๆหลายคนอาจจะเคยเจอบรรยากาศตอนที่น้ำไม่ค่อยมีก็ก็ดูกันมาแล้วทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่น้ำเยอะบ้างทุกคน นี่ แล้วก็มันค่อนข้างจะเหลืองเพราะว่าเป็นน้ำที่อ่าสะสมจากพวกใบไผ่ด้วยทุกคน ไป ผมขอถ่ายยาวทุกคนนะให้พี่ดูบรรยากาศระหว่างทางตอนน้ำมีน้ำไม่มีมันต่างกันแค่ไหน แล้วก็ความลำบากมันต่างกันมากเลยพี่ เนี่ยตอนน้ำมีจะลำบากนะทุกคน ผมถึงต้องใส่รองเท้าแตะมาทุกคนนะใส่ผ้าใบมาก็คงจะไม่รอดพี่ตีนผมเท้าเท้าผมเละแน่ แล้วก็อากาศแบบนี้นะทุกคนพาครึมๆอย่างเงี้ย เสื้อผ้ารองเท้าที่ซักนี่แห้งยากมาก ใช่ไหมนี่ยังมีฝนตกปล่อยๆพี่งั้นต้องรีบเดินละเดี๋ยวเราจะถึงช้าก็จะเปียกฝนเอาทุกคน สงสัยต้องหาทางอ้อมทุกคนเพราะตอนนี้ไม้ไผ่ขวางทางนะ พี่เจอไหม ไม้ไผ่ขวางทางถ้าข้ามมาข้ามลำบากกันแน่พี่ ผมต้องหาทางอ้อมหน่อย คือผมอยากรู้ว่าตอนนี้ที่น้องตั้มอ่ะทำเป็นไงบ้างทุกคนนะ มีผักอะไรขึ้นหรือยังทุกคนเพราะน้องตั้มเห็นทำคลิปพาน้องลิ้นดำทุกคน ไปปลูกผักที่แข้งตั้มอยู่พี่ อ่ะไปกันต่อพี่ ต้องระวังลื่นนะพี่เพราะว่า ขี้ตะไคร่บนหินมันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ระวังลื่นระวังเด็ดดีๆเลยอะพี่ ว้าว น้ำมีตลอดทางใช่ไหม พี่พี่ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงอะไรเดินเลย ไม่รู้สัตว์ป่าหรือเปล่านะทุกคนมันไปย่ำพื้นเหยียบใบไม้กิ่งไม้ เป็นพวกกระรอกกระต่ายหรือเปล่า โอ้ ผมจะบอกว่าถ้าคนที่ชอบสายธรรมชาติชอบความร่มรื่นหรือว่าชอบลำธารน้ำตกนะ มองเนี้ยสวยมากเลยพี่ค่อนข้างจะเงียบ ไพรเวท มากบอกเลย โอเค คิดว่าถึงจุดนี้ละ จุดผมจะเผาผักแป๊บนึงทุกคน เริ่มเมื่อยขาละ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยพี่พี่ ไม่รู้ว่าตรง หน้าแค่น้องตั้มอะน้ำจะเยอะแค่ไหนทุกคนไม่รู้จะข้ามไปได้หรือเปล่านะ จะขอไปดูก่อนเพราะว่าผมก็ ไม่ได้อัปเดตจากน้องตั้มมานะว่าเป็นยังไงบ้างหน้าแค่ตอนที่ฝนตกลงมาอย่างนี้ทุกคนนะ ไปพี่ ยังไงเดี๋ยวผมไปพบกันที่แค่นะทุกคนขอเดินก่อนเพราะว่า มันจะลำบากมากพี่ผมจะล้มไม่ล้มแหล่นะพี่นะเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำมันจะเสียหายเอา พบกันที่นู่นนะทุกคนนะไป โหทุกคนจะบอกว่า น้ำแม่งโคตรเยอะทุกคนมันสวยมากเอ้ยงูเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กิ่งไม้พี่ตกใจนะ แต่เสียงอยู่คือน้ำมันเหลืองพี่ถ้าน้ำไม่เหลืองมันดูสวยกว่านี้เยอะนะทุกคนนะ คิดว่าตอนนี้ใกล้ถึงจุดที่จะเป็นแค่น้องตั้มทุกคนนะผมขอถ่ายต่อเลยทุกคน โหน้ำเยอะมากเลยพี่ ดูดิมันสวยมากทุกคนไหลเป็นลำธารไหลเป็นน้ำตกแบบ ไม่คิดว่ามันสวยอย่างนี้นะทุกคนนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่เท่าไหร่นะ มาเฉพาะตอนที่แบบว่าน้ำแห้งๆไม่ค่อยมีน้ำ โอ้โห ตอนนี้น้ำยังไม่ถึงนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นเยอะๆตรงนี้น้ำถึงแน่ๆพี่ โอ้โหอยู่ข้างหลังนี้พี่ ผมชอบมากเลยพี่ธรรมชาติดูแบบ มันดูสิ่งที่เกิดจาก ธรรมชาติสร้างขึ้นไม่ใช่คนสร้างขึ้นมาพี่ ดูดิ ว้าว รอบๆก็เป็นหน้าผานะล้อมรอบเป็นหน้าผาเหมือนเราอยู่กลาง ร่องในร่องหุบเขานะทุกคน เป็นภูเขาล้อมรอบเราทุกคน สวยมาก โอเค เดี๋ยวเดินต่อทุกคนไปที่ จุดหมายเราคือ แค่น้องตั้มเลยพี่นะ โอเคทุกคน ผมมาถึงแค่น้องตั้มนะแต่ผม ไม่รู้ว่าเจอใครข้างบนนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใครนั่งอยู่ข้างบนทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าน้องตั้ม พามาหรือว่าใครทุกคนผมไม่แน่ใจนะ ผมเจอผมตกใจผมรีบถ่ายพี่ดูต่อทุกคนนะ เขานอนขดตัวอยู่นอนแบบว่าเหมือนกอดตัวเองอยู่ทุกคน ใครอะ คนไร้บ้านเหรอ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปทุกคนนะ ไม่รู้เป็นใครจากไหนแต่เขาไม่รู้เขาเจอผมหรือยัง ใช่ใช่คนหรือเปล่าใช่คนปกติหรือเปล่า แต่ว่าเขาถอดเสื้อเหลือแค่กางเกงนะทุกคน กางเกงขายาวสีขาว คือใครวะลองลองทำ อ่า มึงโจ มึงโจมึงโจเก็บมาแล้วไปแล้วแหละเก็บไปแล้วแหละ
我不要有
นั่นแหละมึงโจ
我不要
โอ้ปล่อยโย ทุกคน ลุงผมพูดภาษากะเหรี่ยงแกแกพูดภาษากะเหรี่ยงกลับมานะ แกบอกว่าแกมาพักนี้ก่อน มึงโจนนเกโอนนเสียเก็บได้เฉลย ไม่ได้ยินเสียงกันเลยเสียงเสียงน้ำดังมากพี่ นั่นแหละ เมียเชยแกอย่าพูเชย ลุงก็ถามว่าของใคร บอกเป็นของน้อง น้องตั้ม ทุกคนหน้ากระตอมน้องตั้มบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่นะ น้ำไหลผ่านนะทุกคนเจอไหม นั่นแหละมึงจ้า
我过来，
เดี๋ยวมาแก้อยู่ท้องหยดแล้ว นึกนึกนึกแก้แล้วเขาเลย
我
อยู่ที่กองสา
嗯，
แกบอกแกหนาวพี่ใช่เหรอวะอากาศไม่หนาวนะ แล้วแกหนาวยังไงพี่
我那边没有。
มึงโจ้ในเก๊ก็เพลยอ่ะ
嗯。
ผมไม่ไว้ใจพี่ผมจะให้แกจุดไฟแช็กหน่อย ผมไม่ไว้ใจนะ เอาตรงนะผมไม่สบายใจ มึงโจ้น้องเก๊ก็เพลยด้วยมีเสียมึงโจ้ โย่ ด้วยมีเสีย ฮะ ไฟแกจุดไฟทุกคนนะ ไม่ว่าผมเพื่อความสบายใจ
你去吧，
เออทำไมมึงจะไปกันลองเงี้ย
你给我去。
เขาบอกเขาไม่ใช่เสือเฮ้ยทุกคนเขารู้ไงว่าเสือมันกลัวไฟ ย่อ
You are you?
เหรอมึงจอดด้วยเคอ่ะ ติดทุกคนติดแล้วเพื่อความสบายใจนะทุกคนติดแล้ว โอเค อ๋อมึงจอ เนี่ยเนี่ยเกี่ยวหมาอะไรเนี่ยบ้านอะไรเกี่ยวอยู่เหรอเกี่ยวชูควายลอง ฮะ
有两口脚呢？
แกบอกแกไม่หาปลาแล้วแกเจอแค่นี้ก็เลยขอพักแกบอกเนี้ย
有脚呢？
ผมยังไม่สบายใจอยู่ดีนะ
你去那么过，
ลองกูเลย
你去呀，给俺回家过。
แกบอกว่า แกมาหาปลาหาปูหาปลาอะไรแล้วก็ แกแกบอกเผื่อแป๊บเดียวของแกหายหมดเลยของของของที่แกเตรียมมาพวกเสื้อผงเสื้อผ้า กระโปรงกระเป๋า
有有这个，
เขาแหละพี่โอ๋
有。
แกบอกข้างหน้านู้นที่ของที่หายแกแกของแกที่หายข้างหน้านู้นอีกทุกคน มึงจ้อ เนี่ยโอ้ยเงี้ยเหรอเหรอ
嗯，
แกบอกแกมาคนเดียวทุกคน
你去广州去上门嘛过。
แกบอกแกหนาวมากเสื้อผงเสื้อผ้าหายหมดเลย เอาไงดีทุกคน ควรจะไว้ใจลุงแกไหม หรือว่า คิดว่าควรจะตีตัวออกห่างก่อนซึ่งผมตั้งใจจะมาแค่น้องตั้มนะ แกบอกให้ผมขึ้นไปนั่งสิ โอ้ชวนชวนมันบ้านตัวเองเลยทุกคน
我怎么我怎么
ไม่ยามโจ
嗯。
แกบอกแกไม่มีอะไรไม่ต้องกลัว ผมก็ดูจากลักษณะแกไม่น่าจะมีอะไรทุกคนนะเดี๋ยวขอดูข้างๆแค่น้องตั้มก่อนว่าน้องตั้มปลูกอะไรบ้างทุกคน เหมือนจะมีร่องรอยการปลูกนะทุกคน เจอไหม นี่การเหยียบย่ำการขุดหลุมนะทุกคน ไม่รู้ว่าปลูกหรือเปล่าหรือว่ารอยเท้าหรือเปล่า
抓大球。
เอออย่าสูดซะแล้วเธอมึงโจ
嗯。
มึงโจเนอะโอ้ยโยนเนอะ ไปมึงไงพี่
对。啊。
ใต้ถุนบ้านผมเจอผ้าอะไรทุกอย่างไม่รู้ผ้าอะไรนะทุกคน
得去了，不去了，去。
คุณลุงแกบอกว่าแกเจอเหมือนกันแต่แกไม่รู้ของใคร
后个，
ทั้งหยอ
嗯。
คุณลุงบอกว่าเมื่อคืนคุณลุงนอนแล้วก็ โดนพวกผีอำ
头脑的没年纪。
ผีหลอกเขาว่าผีหลอกกลางคืนนอนไม่หลับเลย ไม่รู้ ลุงแกไปเจอดีอะไรมา
我记也不记，
ฮะ
记我呀，
โอ้ย โยเกชูปจีเอ
要看记帮过说，
เอ้าทุกคนแกบอกว่า มีตังค์ให้แกไหมแกไม่มีตังค์ใช้ทุกคนตังค์แกโดนขโมยหมดเลย
这头这头去没得，这头没得，去抢就帮过说也要的。
แกบอกว่า พวกกระเป๋าพวกอาหารปลาแกจะหาได้พวกกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์แกพกมาเดินป่าเงี้ย หายหมดเลยแกบอกอย่างนี้ทุกคนแล้วผมทำไงผมก็ไม่มีนะ
我呀。
โอ้ยมึงโจเอ้
你去你去不要去安全是为个。
เดี๋ยวไม่มีไม่มีตังค์เฮ้ยพี่นี่ไง มันตั้มปลูกผักนี่ไงทุกคนเจอแล้วนี่ ทำป้ายไป มีการปักไม้แล้วก็ทำสัญลักษณ์เหมือนเป็นถุงของเมล็ดผักทุกคนนี่ตรงนี้แน่เลยแถวเนี้ยเจอปะ เป็นแถวที่พี่เจอร่องๆนี่ไหม นี่เป็นแปลงผักของตั้มทุกคน โอ้สุดยอดของตั้มแล้วข้างล่างก็มีคนที่ปักไม้ใช่ไหม ที่มีปักไม้อยู่นะใช่หมดเลยทุกคนเจอปะ เนี่ยแต่ว่าน้องตั้มปลูกแล้วทุกคนปลูกแล้วไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรนะ ตั้มปลูกผักไว้พี่เดี๋ยวรอผลผลิตเกิดขึ้นมา
哎呀，这个什么？
โอ้ยมึงโจเอ้ยลุงคนก็ขอตังค์ผมผมบอกผมไม่มี โยเอ้ยมึงโจ
我们这这广告嘛，我把它塞过。
อ้าวชิบหายแล้วทุกคน แกบอกว่าหิวเหล้านะ แกบอกหนาวหิวเหล้า ไม่ได้นะอยู่มาขอตังค์กินเหล้าไม่ใช่นะ
哎呀，
โอ้ยมึงโจ
你去你去了，
พื้นกินก็โอ้ยนี่ก็
你去了呢？
โอ้ย
我了。
เอ้าผมบอกไม่มีก็บอกว่ามีต้องมีเนี่ย แกหิวเหล้าทุกคนอยู่แกมาขอตังค์ผมนะ เริ่มไม่สบายใจแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว แต่ผมไม่ค่อยกังวลเพราะแกไม่มีอาวุธนะ มึงโจ้ในสวิตเซอร์เนี่ยถ่ายใกล้เลย บอก
该我回来，
บอกถ้าหิวแล้วทำไมไม่กลับไปกินข้าวเหล้าที่บ้านไม่กลับบ้านนะ
该我回来，也该养去了过呀。
อ่ะน้องชอบไกเอามันนอนอังเกยจีสิปะแหละ
我记得老远。
แกบอกแกมีบ้านมีช่องแกบอกแกขายกินหมดแล้วแกบอกเงี้ย เอ้าแล้วอย่างงี้จะมาเดือดร้อนคนอื่นได้ไงอ่ะไม่ใช่ละลุงอ่ะมันจอดใจผมอยากให้แกออกไปทุกคนผมว่าอันตรายนะอย่างงี้เป็นพวกคนแบบ
我呀，
หาเงินหิวเหล้ามาขออยู่ยังไม่ดีนะทุกคนนะ
我呀，
มันจอดใจมันจอดใจลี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 เขาลี
一、七，
โอเอ๊ะใจผมบอกออกไปผมบอกออกไปพี่ออกไปออกไปลุงออกไปใจ
你去了，你去了呢？
ไม่มีไม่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 มีสักบาทออกไปใจ
你去了，我哎。
เริ่มเริ่มเริ่มทำเสียงเปลี่ยนแล้วเริ่มแบบมีคารมแล้ว ไม่มีอารมณ์ละมึงโจ้เก๊เก๊เก๊อย่าพูดกันมันใจนี่ก็จะมาเก๊เอาป่าอยู่
咱要养个人，你去了，
โอเอจีโอเอบ้าอยู่
嗯，
ผมบอกจะเอาให้ได้ผมบอกไม่มีไม่มีนะพี่นะแกแปลกคนนะ ใจนี่ก็
那你去呢？
บอกว่าไม่มีโลโอเอ มึงโจ้ใจผมบอกแกออกไปก่อนผมจะขึ้นไปนั่งทุกคนนะ
那你去了那你去了了，
ซึ่งผมไม่อยากแกอยู่นะเพราะว่าเสี่ยงกับน้องตั้มทุกคน
你去了。
ไม่มีโอเอ หลบไปออกไปไม่ใช่บ้านลุง อยู่มาขอตังกินเหล้าแล้วก็ตัวเองก็ไปขายบงขายบ้านทิ้งหมด
你去了呢？
เนี่ย คนกินเหล้าเป็นอย่างนี้ทุกคนเจอไหม กับแกดีทุกคนจะไล่แกออกอย่างดี ตรงนี้ผมผมไปเจรจาแกแบบดีๆ
我跟你去了。
ต่อรองแกหน่อย โอเอนี่ก็จะโลโอเอมึงโจ แกจะเอาให้ได้ทุกคน จอใจอย่าบอกลีโอลงอ ใจ
我跟你去了呢？
โอเอนี่ก็มึงโจ ใจงอ
别那吧，我出门，
ใจใจใจงอ ใจ
别那，
ออกไป ออกไป
别那，
ออกไปมึงโจออกไปผมอยากมาอยู่อย่างนี้
别那呢？
ไม่เอาออกมาก่อน
别那耶。
ใจ เดี๋ยวโอเอใจ ใจ
别那呢？
ใจนี่ก็ ไอ้ ไอ้ไอ้ยาผมโจ ไอ้ ไอ้
嗯，
ไอ้
你去，去，有马去，
ไม่มีมา อืมอืม
哎，
อืม บอกไม่มี อืมอืม ไป บอกไม่มีนะ ไหนวะ ไป แม่งร้ายชิบหาย นี่ไง ทุกคน มันเอาไม้ที่น้องตั้มเตรียมไว้อะน้องตั้มเตรียมไว้ปลูกผักปักผักอะ เนี่ยมันแหลมอะน้องตั้มคือจีอ่าตัดแหลมไปแล้วเพื่อไว้ปักพื้น บอกว่าตรงไหนมีผักบ้างเงี้ย มันเอาเนี้ย ที่มาที่ตัวผมทุกคน ดีไม่เข้าทุกคน เพราะว่าไม้ไม่ไม่แหลมเหมือนมีดนะ โคตรร้ายเลย ไป พวกโจรป่าเอ้ย ไม่รู้มันบอกว่า มันบอกว่ามัน เอาเงินไปกินเหล้า พอผมไม่ได้มันก็เลยเอาไม้ตีผมแทงผม ไปเลย ไม่รู้อยู่ไหนทุกคนตะโกนไล่ก่อนนะ โอ้ร้ายจัดเลยทุกคน ทุกคน นี่นะคือภัยอันตรายในป่านะทุกคนซึ่งผมมันรู้อยู่แล้วว่าไม่ปลอดภัยแหละแต่ว่าผมดูว่าแกไม่มีอาวุธไง แต่ไม่คิดว่าแกจะหยิบไม้ข้างๆนี่พี่ เนี่ยใช่ไหมสิ่งที่ผมบอกอ่ะ มันแหลมอยู่แล้วไงแล้วก็แกก็แค่หยิบมาซ่อนที่ตัวแก ผมเข้ามาใกล้ปุ๊บแกดึงคว้าผมแล้วก็เอามันเนี้ยเสียบ จะแทงผมให้ให้เข้าแต่มันไม่เข้าไง มันน่าจะทื่อทื่อกันไปไม่แหลมไม่แหลมจนแบบทำให้เข้าเนื้อได้อะทุกคน นี่คือภัยอันตรายจากป่านะไอ้พวก หากินง่ายๆอย่างนี้ทุกคน เนี่ยถ้าผมไม่มาต้องตั้มมาเจอคนเดียวหรือว่ามันพาเจอพาน้องมาที่ดำมาหลงกลนะทุกคนผมว่าเรียบร้อยนะพี่พี่ เรียบร้อยแน่เสร็จเป็นแน่พี่บอกเลย เดี๋ยวผมมานั่งดูก่อนมันจะออกมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าออกมาผมว่าหนังติ๊กยิงแค่นั้นแหละ มันเป็นคนปกติทุกคนมันแค่หาเงินกินเหล้าแล้วก็มันบอกว่ามันขายที่ขายทางมันไม่มีเงินเหลือใช้แล้วไม่รู้ว่าโดนขโมยของจริงหรือเปล่ามันอ้างหรือเปล่าทุกคนมันหลอกผมให้ตายใจหรือเปล่า เรื่องขโมยของเรื่องโดนขโมยของอ่ะผมว่ามันอ้างมากกว่านะ มันทำให้ผมสงสารเลยพี่ไปมาออกไลน์ขอตังค์กินเหล้า ไปเลย โอเคพี่ผมขอนั่งเฝ้าก่อนนะ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะกลับมาหรือเปล่าถ้ากลับมาผมรีบถ่ายพี่ดูต่อเดี๋ยวอัดมันต่อทุกคนนะ เอาไว้เข็ดไอ้พวกเนี้ย โอเคพบกันทุกคน